ประวัติศาสตร์ของผู้นำข่าวที่มีชื่อเสียง การเปลี่ยนแปลงในบทบาทของเฟิร์น สุชาดา นิ่มนวล เฟิร์น สุชาดา นิ่มนวล ผู้ประกาศข่าวที่มีชื่อเสียงของช่อง 3 ได้เป็นที่รู้จักกันในวงการข่าวสารไทย การเปลี่ยนแปลงในบทบาทของเธอเป็นเรื่องที่น่าสนใจ และเต็มไปด้วยการพัฒนาทางอาชีพ เฟิร์นเริ่มต้นที่มาจากการศึกษาวิชาวารสารศาสตร์ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ด้วยผลการเรียนที่ยอดเยี่ยม หลังจากนั้น เธอได้เริ่มต้นทำงานในฐานะผู้ประกาศข่าวทันที หลังจบการศึกษาประสบการณ์การทำงานของเธอมีอยู่ในสายงานนี้มาก่อนแล้วทั้งทบ 5 เนชั่น และ PPTV แต่ที่นี่ก็คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงการทำงานใน PPTV ทำให้เธอได้รับความสนใจจากสาธารณชนหลังจากที่ประกาศยุติบทบาทในวันที่ 20 ตุลาคม 2568 ด้วยเหตุผลที่เกี่ยวข้องกับการขยับไปทำงานในบทบาทใหม่ๆ การเปลี่ยนแปลงนี้ได้นำไปสู่การเปิดตัวของเธอ ในฐานะผู้ประกาศคนใหม่ของช่อง 3 ในวันที่ 3 พฤศจิกายน 2568 โดยเธอจะประจำอยู่ในรายการออนไลน์ตอนเย็นและหลังจากปีใหม่ 2569 เธอก็จะขยับมาทำหน้าที่ในทีวีอย่างเป็นทางการ การเปลี่ยนแปลงนี้เป็นก้าวของเธอในการเติบโตทางอาชีพ แต่มันก็ยังเป็นประเด็นร้อนแรงที่กระจ่างในสายตาสาธารณชนหลายคนสงสัยว่าเธอจะทำงานร่วมกับผู้ประกาศคนอื่นในช่อง 3 อย่างไร และว่าสไตล์การประกาศของเธอจะเปลี่ยนแปลงอย่างไรอีก ทั้งการเปลี่ยนแปลงนี้ยังเป็นการเปิดโอกาส ให้ผู้ประกาศคนอื่นๆ ที่มีความสามารถได้รับการเห็นที่จะเข้ามาแทนที่เธอใน PPTV เฟิร์น สุชาดา นิ่มนวลผู้ประกาศข่าวที่มีชื่อเสียงการเปลี่ยนแปลงในบทบาทของเธอเป็นเรื่องที่น่าสนใจ และเต็มไปด้วยการพัฒนาทางอาชีพการเปิดตัวในฐานะผู้ประกาศคนใหม่ของช่อง 3 เป็นก้าวยิ่งในอาชีพของเธอแต่ยังเป็นประเด็นร้อนแรงที่สร้างความคิดเห็นแตกต่างกันอยู่ในสาธารณชนมีคนคิดว่ามันเป็นก้าวที่ดีสำหรับเธอแต่บางคนก็สงสัยว่าสายตาสาธารณชนจะต้องการสไตล์การประกาศของเธออย่างไร และว่าผู้ประกาศคนอื่นๆ จะได้รับผลกระทบอย่างไรคุณคิดอย่างไร มาแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนการแสดงความคิดเห็นเลย